สวัสดีนะจ๊ะ อยู่กับพวกเรานะฮะนิวนะจ๊ะ
บอยค่ะ
ไม่ได้อยู่ในสตูดิโออีกแล้วครั้งนี้เธอ
เพราะว่า
นี่คือติงติงติงยิงยิงยิง ยิง เธอวันนี้บรรยากาศเปลี่ยนไป
ร้อน
อย่าเพิ่งพูดอย่างนั้น
<laughs>
ครั้งแรกสำหรับเราเหมือนกันที่ได้มานะฮะ
ยิ่งใหญ่มาก
เพราะนะฮะวันนี้มีงานบวงสรวงซีรีส์ที่ดูจากหน้าปกหน้าการโปรโมททับนิ่งใดๆที่ผ่านมาเนี่ยน่าสนใจเหลือเกินเนาะนั่นก็คือเรื่อง
Lapluie ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอค่ะ
Lapluie
ซีรีส์เนี่ยมีความแปลกใหม่มากในสังคมซีรีส์วายของเรา เพราะทำมาจากนิยายที่ใช้ rain word
อ่า
สำหรับใครที่เป็นสายนิยายสายอ่านมาอยู่แล้วเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าการอ่านนิยายเนี่ยจะมีบทต่างๆ ที่ใช้แบบเพิ่มความแฟนตาซีให้กับเนื้อเรื่อง อันนี้ก็เป็นเรื่องของ rain word ที่ตัวละครจะอยู่ในโลกสมมุติ เมื่อฝนตกจะมีบุคคลที่หูดับไม่ได้เสียงอะไรเลย
อ่า
นอกจากเสียงตัวเองและเสียง
เออ
soulmate ของเรา
อุ้ยอันนี้ขนลุก เป็นเรื่องที่ใช้คำว่าแปลกใหม่
เออแปลกใหม่
เนาะก็ได้รับเชิญมาสัมภาษณ์นะฮะ แล้วก็อยู่รวมนะฮะสวัสดีนะฮะ <laughs> อยู่รวมกับ
อันนี้คือช่วยเปิดรายการ
นักแสดงด้วยนะ เปิดตัวเลยนะที่ได้มาวันนี้ก็เพราะว่าคุณพี่บอสของเรานะฮะ ได้มีโอกาสนะฮะ เป็นนักแสดงหนึ่งในเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
เล่าถึงไหนนะ ซีรีส์มีความแฟนตาซี
แปลกใหม่แฟนตาซี แล้วก็พูดถึงว่าเขาเนี่ยเป็นคนหนึ่ง
นะฮะ อุ้ยหล่อจังเลยอยู่ใกล้ๆเขิน
เว้ย ค่ะวันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศของการบวงสรวงซีรีส์มาฝากก็จะได้เจอกับนักแสดงผู้จัดแล้วก็ทีมงานมากมายนะ
นะฮะ
ผมมานะครับ
นะฮะ บ๊ายบายครับนะฮะก็อย่างที่เห็นกันจะมีคุณบอสแล้วก็นักแสดงประมาณ สี่สิบหกคน
แปดแสนล้านคน เยอะไปเหรอ
เยอะไปนะก่อนจะเริ่มกันนะ
ทำอะไร
ฝาก YouTube ช่องนี้ Oxygen Official นะฮะ ฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามนะฮะ ฝาก Facebook TikTok Twitter ที่สำคัญเลยนะฮะ Hashtag อะไรนะ Lapluie
Lapluieฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอ
นะฮะ แล้วก็ฝากติ่งติงติงด้วยนะจ๊ะ แล้วก็แฮชแท็กนักแสดงมากมายหลายคนเลยนะจ๊ะ ติดตามซีรีส์เรื่องนี้ได้ที่ ไอ จี แล้วก็
Twitter TikTok
Twitter TikTok ด้วยนะฮะ เป็น Lapluie underscore official
ใช่
นะจ๊ะ
ทุกช่องทางเลย
ก็เอาบรรยากาศมาฝากกันสำหรับแฟนๆที่ตามน้องๆมาเป็นนักแสดงเรื่องนี้นะ แล้วก็ไปดูบทสัมภาษณ์กันซิว่าจะจิ้นจะฟินจะตอบสนองความเป็นติ่งของเราได้แค่ไหน
ข้างๆเราวุ่นวายมากทุกคนไปดูเร็ว แพนกล้องไปดู
ไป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 ดูเลยจ้ะ
ก็คือเราเปิด casting กันครับ แล้วก็มีคนสมัครเข้ามาโดยการส่งรูปภาพเข้ามาก่อน แล้วเราก็คัดเลือกจากรูปภาพเนี่ยแหละครับ ใครที่เข้าตาก็เรียกเข้ามา cast วันจริง เจอเจอกันเพื่อนๆพี่ๆน้องในวงการก็บอกหมดนะครับ <laughs> ว่าให้ส่งเข้ามา casting แล้วเราก็ได้เป็นนักแสดงเซตนี้เข้ามา
หลายร้อยชีวิตเนาะ
ตกลงกันไว้ว่าถ้าวัน casting casting จบแล้ว แล้วถ้ายังไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการ เราห้ามฝืน เราต้องหาจนเจอ เราต้องหาจนได้
เล็กกับพี่ฮาน่าล่ะคะ
ก็ วันนั้นก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าได้เข้ามา cast กับพวกน้อง
โอ้โห
ก็ขอพี่เอก cast เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว เพื่อรอบทนี้เลยค่ะ
ครับ
เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกในชีวิตนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อืม ตอนแรกจะมาเป็นพระเอกนางเอกใช่ไหม
ใช่แต่เหนือกว่าพระเอกนางเอกคือเป็นพ่อแม่ของพระเอกนางเอก
เออ
คือเรื่องนี้ต้องขอบคุณฮาน่าฮาน่าโทรมาพี่เล็กเล่นละครกับฮาน่าอ๋อได้เลยเล่นอะไรเล่นเป็นเล่นเป็นผัวเมียกันเออได้ได้ได้เล่นเล่นเป็นพ่อลูกสี่ด้วย ก็เลยยอมรับเลยห้าปีแล้วไม่ได้เล่น
ลูกสี่
แต่ที่หนักใจหน่อยก็คือได้คุยกับผู้กำกับ เพราะว่าเราไม่เคยเล่นละครที่เป็นแบบ generation นี้ ส่วนมากจะเล่นเป็นแบบ gen ก่อนๆนะครับจะมี timing ต่างๆ
อืม
อืม
เมื่อกี้ก็เลยได้คุยกันเบื้องต้นว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการแสดง
การ
อืม
การ act ต่างๆด้วยก็
แสดง ใช่
ร่วมสมัยมากขึ้น
คิดว่า
ใช
ใช่ ทีนี้ก็เป็นความท้าทายของดาราปูเมื่อกี้เขาเรียกผมปูแล้วเพราะในกลุ่มนี้ผมปูสุดเลย
่
ปู
ตกลงเป็นพ่อหรือเป็นปู่คะพี่
ปูปูปูชนียบุคคล
ปูปูชนียบุคคล
เขา
เล่นตัวเองซะแล้ว
นับอายุแล้วผมมาแก่สุด ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมต้องหวังพึ่งน้องๆ เพราะน้องๆเขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาดูละครแบบแนวใหม่เนี่ยผมว่าจะต้องพึ่งพากันด้วยตอนนี้
อืม
กระชุ่มกระชวยมากเลยค่ะ อยู่กองนี้เป็น
อืม
เออ
เมื่อกี้เซลฟี่นะครับหน้าตาของคุณแม่เนี่ยหน้าตามีความสุขมาก
ผู้หญิงคนเดียวค่ะ อิ่มเอิบมากเลย
เออ
ครับ แล้วก็เรียกบอกพ่อไปถ่ายรูปให้หน่อยอยู่นะ
ค่ะ
<laughs> พ่ออยู่นอกซีน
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 ไม่ไม่ต้องเป็นลูกครอบครัวใช่ไหมคะขอเป็นคุณแม่กับลูกๆพอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะคุยกับคนเขียนบทนะครับว่าขอทุกตอน
นี่ นี
ขอทุกตอน
ขอ่เขียนเพิ่ม เพราะว่าลูกๆดูท่าทางต้องการความรักความอบอุ่นจากแม่ค่ะ
ขอเขียนเพิ่ม
ซึ่งแม่ให้แล้วพ่อก็ต้องให้ด้วย มาด้วย
ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องแรกของ Attraction นะครับ ก็หวังว่าทางคนดูจะเปิดรับให้การต้อนรับกับซีรีส์เรื่องนี้ ก็ขอกำลังใจกับทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ ผมพีพีรวิทย์พลอยนำพลนะครับรับบทเป็นพัดครับผม
สวัสดีครับไตเติ้ลธนทรครับรับบทเป็นแสงใต้ครับ
เสือกฤษณพงศ์ครับรับบทเป็นแสงเทียนครับ
คอปเตอร์นะครับนันทพงศ์วงศ์สกุลยงครับรับบทเป็นลมฝนครับ
กฤษกรผู้การจนเดชนะครับทีนะครับรับบทเป็นฟินครับ
โอวิวชยานนท์ครับรับบทเป็นวิทย์ครับ
ออมออมสุวิชานะคะรับบทเป็นดรีมค่ะ
สวัสดีครับบอสเจตนาคุณาธนาพืชนะครับรับบทเป็นแสงเหนือครับ
ต้าครับภัทรพลพรหมชาติครับรับบทเป็นดินครับ
สวัสดีค่ะ คุณป้าแอมแปม รับบทเป็นคุณแม่ของเด็กไม่ใช่ รับบทเป็นพี่โบค่ะ
สวัสดีค่ะเจมส์หนังหน้าโรงค่ะรับบทเป็นพี่ปิงปองค่ะ
ได้ได้ได้ค่อนข้างตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับบทนำเป็นครั้งแรกด้วย มันก็จะมีทั้งฝ่ายที่ตั้งหน้าตั้งตารอ รู้สึกว่าอยากจะเก็บทุกๆแรงผลักดันของทุกคนหรือเราก็อยากจะตั้งใจทำออกมาให้ได้ดีที่สุดเหมือนกัน
อย่างแรกเลยกดดันครับเหมือนพี่พีบอกว่าเพราะจริงๆครั้งแรกที่ได้รับบทนำเหมือนกันก็แรงกดดันตรงนี้เราอยากไปลุยในโปรเจกต์ต่อมากกว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามดูครับที่จะพยายามเต็มที่ที่สุดครับ
เรื่องนี้มีสองคู่ค่ะมีคู่นี้นะคะก็คือเป็นพัดกับแสงใต้แล้วก็มีคู่หนึ่งซึ่งเป็นไฮไลท์เหมือนกันในเรื่องก็คือเป็นลมฝนกับแสงเทียนค่ะ
แล้วคู่เราอะคะเจม
คู่เราเป็นโลงกับผี เนาะ
ก็มีความเพิ่มด้วยความที่ผมกับน้องยังไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลย
คือผมไม่รู้จักพี่พีมาก่อนพี่พีก็
ผมก็ไม่รู้จักน้องมาก่อน
ใช่แล้วแบบต่างคนก็ต่างมีผลงานกันมาก่อนเนาะตอนแรกก็จูนกันพอสมควร
ใช่เพราะว่าเราก็จะไม่รู้จะเข้าหากันยังไงแต่ก็มีเวิร์กช็อปเนี่ยแหละครับค่อยๆเคาะค่อยๆละลายพฤติกรรมกัน
ค่อยๆมาเจอตรงกลางคือที่ผมบอกว่าดีขึ้นเยอะเพราะว่าตอนแรกอย่างที่เราบอกอะ
ใช่เกรง
ต่างคนต่างจะมีมุมของตัวเองความคิดของตัวเองแต่พอเรามาเจอตรงกลางอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นเยอะในการแบบ
ใช่ในในความที่สนิทก็คือเราคุยกันค่อนข้างที่จะแบบไม่ไม่ใช่แค่เรื่องงานนะมันจะมีเรื่องไปเที่ยวนู่นนี่นั่นบ้าง
มันก็มีบ้างครับเป็นธรรมชาติชีวิตประจำวันจริงๆไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่าบทจะปรับเปลี่ยนยังไงหรือเปล่าปรับเปลี่ยนหน้าเซตให้มันเข้ากับในเฟรมจริงๆอยู่เหมือนกันครับผม
แต่อันนี้ก็อาจจะเป็นเสน่ห์หนึ่งที่เราเล่นเล่นฝนเป็นหลักเรื่องภาพเรื่อง production ต่างๆเนี่ยก็พี่ๆทีมงานหนักใจมากตอนถ่ายก็คือเสาเสาฝนมาตั้งแล้วก็แบบโรยเลยตรงนั้น
ก็ฝากพวกเราสองคนแล้วก็ทีมงานกับนักแสดงคนอื่นๆด้วยเพราะว่าพวกเราตั้งใจซีรีส์นี้มากจริงครับทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงก็มีทั้งเวลาที่เครียดแล้วก็ทั้งที่กดดันแต่ว่าเราก็ความกดดันนั้นนะมาลงกับโปรเจกต์นี้แล้วก็พยายามแบบทุ่มตัวเข้าไปสู่จริงอยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจติดตามดูครับ
แสงเทียนจะเป็นน้องชายของแสงใต้ครับเป็นลูกคนที่สามในบ้านจะมีแสงเหนือแสงใต้แสงเทียนแล้วก็แสงจันทร์ตัวแสงเทียนเนี่ยจะเป็นนักศึกษาปีสาม
ใช่ครับทั้งแสงเทียน
เอกฟิล์ม
ทั้งลมฝนเลย
ห้าวๆหน่อย พูดตรงๆผงผาง
ผงผาง
ใครทำผิดก็ด่าเลย
ส่วนลมฝนก็จะตรงข้ามนิดนึงครับเพราะเขาจะจะเป็นคนนิ่งๆหน่อยครับสุขุมแบบเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยครับแต่ก็จะมีความกวนๆอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
อ่ามีความสู้อยู่สู้อยู่
ใช่ ครับพี่เสือ nice มากๆเลยคือผมไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนเลยแล้วเหมือนแบบตอนไป cast ก็คือพี่เสือก็ช่วยแนะนำอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเออเราควรจะเล่นยังไงหรือแบบทำยังไงให้เราส่งอารมณ์ออกมาได้อะไรเงี้ยครับ
เล่นกับลมฝนนะผมแบบ
น่าน่าจะน่าหมั่นไส้มั้งครับ
ผมกัดกรามตัวเองจะแตกอะ <laughs> แบบเฮ้ยมันอะไรขนาดนั้นนะ
<laughs> ก็คือง้างหมัดได้ก็คือมาแบบ
ก็ขอฝากแสงเทียนกับลมฝนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผม
แฮ่
ได้ได้ยังไง
แฮ่อีกแล้วเธอนี่คือประสบการณ์ใหม่ของติ่งติ่งติ่งเลยทีเดียวเชียว
ไม่เคยเลยที่จะมาจอแจจอจี
เออปกติไปก็จะแบบเขินๆเหนียมๆคนเดียววันนี้มาเจอพี่ๆสื่อมวลชนช่องอื่นด้วยนะเป็นเกียรติมากเลย
ใช่
นะฮะ
ใช่บรรยากาศบวงสรวงวันนี้ก็เต็มไปด้วยเวทมนต์ความขลังแล้วรู้สึกได้เลยว่าซีรีส์มันจะต้องปัง
นะฮะ ฉันชอบตรงหนึ่งที่น้องพีพูดว่ามันมี secret ของมันพูดได้ไหมเนี่ย
อ่ะ spoil หรือเปล่า
เมื่อฝนตกและเขาหูดับมันจะมีเสียงที่เป็นเสียงเดียวที่เขาได้ยิน ไม่ใช่คนที่อยู่ใกล้ๆเขาแต่เป็นหนึ่งความผูกพันทางจิตวิญญาณเขาเรียกว่า soulmate มาดังอยู่ในกลางก้องหูนั้นอุ้ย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 
ใช่ จะรักกันอย่างไรเมื่อเราไม่เคยเจอกัน
ถ้านะฮะคิดว่าสิ่งที่พวกเราทำอยู่นี้นะฮะมีความจิ้น <laughs> ความฟินเติมเต็มความเป็นติ่งติ่งติง <laughs> นะฮะก็ฝาก YouTube ช่องนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตาม Oxygen Official นะฮะฝาก Facebook TikTok Twitter และที่สำคัญเลยนะฮะครั้งนี้ฝาก ไอ จี ของ Lapluie underscore official ด้วยนะจ๊ะแล้วก็
ใช่แล้ว
hashtag Lapluie เนาะฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอแล้วก็ฝากติ่งติงติงให้ได้
ตามไปติดจริงๆเอ้ย
เอ อนะฮะแล้วเจอกันใหม่กับติ่งติ่งติง อี พี ต่อๆไปนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ บายวิ่งออกวิ่งออก